ไปต่อไม้พายฝีพาย ผีพรายในการแข่งขันเรือใบต้องใช้อะไรครับถ้ามี3สิ่งนี้
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
คุณมีเรือคุณต้องมีอะไร
เรือโอ้ยไอเรือใบไม่ต้องใช้ไม้พาย
ไม้พายฝีพายผีพายในการแข่งขันเรือใบต้องใช้อะไร
ไม่ต้องใช้อะไรเลยทั้ง3สิ่งนี้
อ๋อแล้วไม้พายมันจะไปยังไงอะ
ใช้ใบอย่างเดียวรับลมรับลมแล้วเอน
ใช้ใบ อ๋อมีใบที่ติดกับกิ่งหรือต้น
ใช่ ไม่เกี่ยวกับต้นกางเกง
ไปแข่งกีฬาเรือใบ
บึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดไม่ได้
โอ้ยตายเลยเอเชียนเกม2แล้วนะครับไปต่อเลยนะครับสมรักสมจิต ใครถูกรัก
อุ้ยสมรักสมจิตใครถูกรัก
สมรักสมจิต
ใครถูกรัก
ใครถูกรัก
สมจิต
ยิ้มทำไมอ่ะ
อ้าวสมรักสมจิตใครถูกรัก
เพราะ
เพราะสมรักสมจิต
รักมากไหม
แล้วแต่เขา
ถูกต้อง สามแล้วสามแล้วไปต่อเลยถ้าสมรักสมรักแต่สมรักรักรักไม่รักสมสรุปใครไม่สมหวังแน่ๆได้ยินอะไรบ้าง
ถ้าสมรักรักรัก
เอาใหม่เลยนะ
อ่ะ
ถ้าสมรักสมรักแต่สมรักรักรักไม่รักสมสรุปใครไม่สมหวังแน่ๆอะไร
สม
มั่ว
มั่วสิ
มากหรือน้อย
เยอะเลย
อะไรมันเกิดขึ้นได้ ทำไมออกสมเพราะอะไรเพราะอะไรอะ
ผมมาจำจับใจความสุดท้ายว่ารักไม่รักสม
พอไม่รักสมก็เลยไม่สมหวัง
ไอ้สมเนี่ยไม่สมบัติ
อ๋อมันก็เลยไม่สมหวัง
ครับ
คือสมเนี่ยเขารักสมรักใช่ไหมแต่สมรักเนี่ยรักรักไม่เป็นรักสมไปต่อเลยครับบริเดย์ถ้าโม ไปเที่ยวอวดว่าโมเป็นคนขี้โมทั้งที่โมไม่เคยโมสรุปแล้วใครโม
โม
เออคุณตอบ
ถ้าโมไปอวดว่าสมรักโม
สมรักไม่มาแล้ว
ไม่มาเหรอ
ถ้าโมไปเที่ยวอวดว่าโมเป็นคนขี้โมทั้งที่โมไม่เคยโมสรุปว่าใครโม
โม
เดี๋ยวเสียงไหนเสียงไหน
โม ถ้าโม ไปอวดว่าโมโม โม
สะกดเฟซเขียนยังไง
สระโอมอม้า แมงกาดยอยักษ์สองตัว มอม้าสระโอ
ถูกต้อง เอ้าข้อต่อไปเปลี่ยนเรื่องพ่อตากับแม่ยายมีป่ะ
มีสิ
พ่อตากับแม่ยายใครเป็นญาติฝั่งพ่อ
<laughs> พ่อตากับแม่ยายใครเป็นญาติฝั่งพ่อไม่เกี่ยวกัน
ใครเป็นญาติฝั่งพ่อ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ถูกต้อง ได้ไปใหญ่แล้ว
ยังไงก็ไม่ทน
เอา อีกข้อไม่เอาพ่อของตากับแม่ของยายใครเป็นญาติฝั่งพ่อ
พ่อของตากับแม่ของยาย
ใครเป็นญาติฝั่งพ่อ
พ่อของตาแม่ของยายแม่ของยายญาติฝั่งแม่พ่อของตาครับ
ก็ฝั่งแม่ตั้งแต่ตาเราอะ
เออใช่
ก็ตาแล้วก็ฝั่งแม่หมดแล้ว
ตากับยายฝั่งแม่หมดเลย ไม่มี
หมดแล้ว
หมดเลย
ไอ้ที่มั่วมาคืนแล้วนะ
คือนะ
เอาปรบมือลง แถมไม่น้อยเลย
เยอะ
6 ข้อปรบมือ6 ข้อเต็ม
วันนี้
เอาละฮะเอางี้ว่าไม่ต้องแข่งเป็นแชมป์ร่วมเอาไหม
มันต้องมีแข่งดิ
โอเค
มันต้องมีแข่งดิ
แล้วแต่ เขา
การแข่งขันเนี่ยมันต้องมีผู้ชนะแพ้และผู้ชนะ
ไม่ เป็นแชมป์ร่วมไม่ยอม เป็นแชมป์ร่วมไม่ได้เหรอคิดว่า
มันต้องแข่ง
ต้องแข่ง
ต้องแข่งมาแข่งแล้วมันต้องแข่ง
คิดว่าทำเท่าไหร่ก็ชนะละวิเคราะห์เยี่ยมวิเคราะห์เยี่ยม
แล้วน่าจะมีถึง5 6
โอ้คุณก็ต้องทำเท่าไหร่อ่ะ
ต้องทำ7 8
โอ้โหเป็นไปได้เหรอวันนี้เนี่ยนะ
ให้เป็นของแชมป์ร่วมก็ไม่เอาต้องทำ7 8 ครับเอาขนาดด้วยแล้วคุณจะทำได้ไหมล่ะ
7 8 ผมมาอันเนี้ย
ฮะ
ครับครับ
ไอ้แป๊บแป๊บเนี่ย
อะไรแป๊บ
ปริศนาฟ้าแลบ ครับ
ฟ้าแลบ
ผมมาอันเนี้ย
ฮะ
ประมาณนัก5 ครั้งแหละ
พูดเพื่อ
เป็นไงเป็นไง
รวมคะแนนมายังไม่ถึง6สักอันเลยรวมทั้งหมด
บอกให้ของแชมป์ร่วมก็ไม่เอาแต่จะต้องทำ7 8
วิเคราะห์คู่ต่อสู้แล้ว
เป็นไงครับ
ถ้าอย่างนี้ทำ2ก็ชนะแล้วเห็นไหมล่ะ
นี่มันพลาดวันนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจครับ
คุณสมจิตทำเท่าไหร่
ทำ6ครับ
ก็คุณบอกกันจริงๆอ่ะเขาก็6จริงอ่ะ
ก็ได้กินนั่งวิเคราะห์สมจิตต้องมี6ขึ้น
แม่นมากต้องทำ7ถึงจะได้แชมป์
พี่เอาไหมถ้าผมเหยียบ7ปั๊บหน้า แจ็คพอตพี่แบ่งผมครึ่งหนึ่งเลย
ได้ครึ่งนึงเลยเหรอ
ใช่
เพื่อ ไปเลยเอสเอ็กเจ
ไป
แต่เทียบแล้วใจเขาสู้มาก
สู้มากค่ะ
และวิเคราะห์คู่แข่งให้เครดิตสูงด้วยเพราะฉะนั้นรู้ทั้งคู่แข่งแล้วก็ต้องทำตามใจตัวเอง
ใช่ค่ะพี่ตา เวลาเท่าไหร่คะกำหนดเวลาเท่าไหร่คะ
2 นาที 2 นาทีค่ะ
2 นาทีหนูขอซื้อเพิ่มเป็นชั่วโมงได้ไหมคะ เพื่อตามทันค่ะ
ถ้าสมมติว่าได้ชั่วโมงจริงๆคิดว่าเขาจะได้เท่าไหร่คะ
ประมาณ หัวเราะสิคะเตรียมตัว
เพื่อเป็นแชมป์อย่างไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยพี่ ถ้าเป็นแชมป์อย่างไม่น่าเชื่อเนี่ยพี่ดูถูกผมนะ
ตกลงดูอะไรดูอะไร
ดู
ดูถูกไม่ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาให้ได้เชียร์ มหัศจรรย์เลยแล้วก็อย่าหยุดไปถึง10ให้ได้เอสเน็กจีให้แจ็คพอตแตก <laughs> กดติดตามได้ในวันนี้เลยปริศนาฟ้าแลบ 2 นาที ดูทีละข้อจับเวลาเรือต้นพูดสิ
เรืออะไรนะ
เรือต้น
เรือต้น
เรือกิ่ง
เรือกิ่ง
เรือก้าน
เรือก้าน
เอาแค่นี้นะเรือต้นเรือกิ่งเรือก้านก่อนเกิดกีฬาเรือใบต้องเกิดกีฬาอะไรมาก่อน3สิ่งนี้
เรือใบเรือต้น
เรืออะไรเรืออะไร ใบ
เรือต้นเรือกิ่งเรือก้อนก่อนเกิดกีฬาเรือใบ
ต้องเกิดกีฬาอะไรมาก่อน
ไม่เกี่ยว
มันมีใบแล้วมันต้องมีอะไรไม่มีกิ่งเหรอ
ไม่มี
ไม่มีต้นไม่มีกิ่งเหรอแล้วใบไปเกาะตรงไหนอะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยว
ถูกต้อง คนละชื่อคนละนั่นมันต้นไม้ มันจะเป็นเรือต้นเรือกิ่งเรือก้านเรือใบไม่เกี่ยวกัน
ผมไม่เกี่ยวผมต้นไม้เลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไอ้ที่เรือมาเรือต้นผมไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินหนึ่งแล้วไปต่อนะ
ครับ
ไม้พาย ฝีพาย ผีพรายในการแข่งขันเรือใบ ต้องใช้อะไรครับสามสิ่งนี้
แข่งขัน
เรือใบต้องใช้อะไรครับไม้พายฝีพายผีพรายต้องใช้อะไรครับ
ไม่ใช้อะไรเลย
เอาแล้วมันจะไปไงอ่ะ
เขามีเชือก
เอาไม้พายทำงี้เหรอเอาไม้พายทำงี้เหรอ ไม้พายไม่ทำงี้เหรอ
ไม่ใช่
แล้วเรือไม่ไปเหรอ
มันไปเองไปตามลมไง
ไม่เกี่ยวกับไม้พายเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เอาไปได้ไหม
ฮะ
เอาไม้พายไปได้ไหม
ไม่ได้มันหนัก
ถูกต้อง สองแล้วสองแล้ว ข้อต่อไปสมรักสมจิตใครถูกรัก
อะไรนะ
สมรักสมจิตใครถูกรัก
สมรักสมจิต
ใครถูกรัก
สมรัก
สมจิต
สมจิต
ใครถูกรัก
คนชื่อสมรักสมจิต
ใครถูกรัก
ก็สมจิตถูกรัก
ตอบไหม
คือตอบครับ
ถูกต้อง สามแล้วสามแล้วสามแล้ว ข้อต่อไปมาดีๆถ้าสมรักสมรัก แต่สมรักรักรักไม่รักสมสรุปใครไม่สมหวังแน่ๆอีกทีไหม
อีกทีครับ
แล้วมาร์กไว้นะ ถ้าสม รักสมรัก แต่สมรักรักรักไม่รักสมสรุปใครไม่สมหวังแน่ๆ
สมดิอกหัก
ตอบไหม
ตอบสม
ถูกต้อง สี่แล้วสี่แล้ว ไปต่อไปต่อถ้าโม ไปเที่ยวอวดว่าโมเป็นคนขี้โมทั้งที่โมไม่เคยโมสรุปแล้วหมดเวลา โอ้โห
ดีแล้วเก่งมาก
มันละเอียดอ่ะมันละเอียดและพิจารณารอบคอบมากครั้งนี้นี่เนียนมากเลยอ่ะมันก็เลยใช้เวลาไปพอสมควรและประณีตมากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะตกลงมาเป็นแชมป์ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้เก่งแล้ว
อยู่ด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยก กันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน นี่เลย บรรยากาศแบบนี้เลยกอดกันดีใจบ้างแพ้บ้างชนะบ้างกองเชียร์แบบนี้นะฮะเหมือนกับตอนนี้เอเชียนเกมนะอยู่ที่อินโดนีเซียกองทัพนักกีฬาต่างชาติในเอเชียของเราโดยเฉพาะอย่างนี้ก็คือทัพนักกีฬาไทยก็แข่งขันกันอยู่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เอ้าส่งกำลังใจอีกทีนึงยังไงเอ้า
นักกีฬาถึงจะแพ้ชนะก็เป็นความสัมพันธ์อย่างดีของนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อยู่บนเวทีเราสู้กันจริงจังต่อกันครับรวมข้างล่างเราคือเพื่อนกัน
นะแต่ส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยยังไงคุณสมรัก
ครับก็คือชัยชนะของนักกีฬาทุกคนคือความสุขของคนไทยทั้งประเทศครับผม
เชียร์ไทยแลนด์ ไปเก็บสายฟ้าปริศนาฟ้าแลบ
สุดท้ายก็เป็นทีมกองเชียร์สุดฮาที่สามารถเอาชนะทีมนักกีฬาสุดแกร่งไปได้อย่างฉิวเฉียดพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่าทีมกองเชียร์น้องใหม่สายฮาทีมนี้จะสามารถคว้าสายฟ้าแรกมาครองได้หรือไม่
เดี๋ยวมาเคยคุณด้วย
ผมเป็นนักกีฬารักบี้ครับ
ที่โชว์ไทยรักบี้
ใช่เล่นแท็กมาเลย
ครับ
พี่ตาอยากจะลองดูสิ
คุณปุ๊กไข่
ครับผมกับพี่สมจิตนี่รุ่นเดียวกันครับนักกีฬาทีมชาติรุ่นเดียวกัน
หน้าพอ
นี่ผมประเภทนี้ครับอะไรเราต้องมีตัวช่วย
โอ้ใช่
เดี๋ยวนี่กีฬาอะไรมีเลข23ด้วย
อันนี้ครับคุณหม่ำจกมกตัดให้
อ้าว แล้วคุณบอกพ่ออะไรทำไมต้องเป็นพี่หม่ำพี่หม่ำซื้อให้คุณอ่ะเบอร์23 workpoint แค่นั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวกับพี่หม่ำ
ถ้าผมบอกคุณคุณมีตังค์ตัดให้ผมไหมล่ะ
ระหว่างยิมนาสติกกับยิงนางสติก อันไหนต้องใช้ความยืดหยุ่น มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างอ่ะ ระหว่าง
ยิมนาสติกกับยิงหนังสติก
yes อะไรต้องใช้ความยืดหยุ่น
โอ้ย